พริกกลุ่มนี้ก็คือจะเพาะไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ คือเพาะลืมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแยกกันนะคะ ดินก็เป็นดินถุงผสม พร้อมปลูกค่ะ เราก็มาใส่ดินลงกระถางนะคะ แล้วเราก็จะมาแยกต้นกัน ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งดีนะคะ แต่ใหญ่มากไปก็ไม่เหมาะ แต่เนี้ยอันนี้ใหญ่มาก อันนี้ต้นสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะต้นนี้ ใส่ดินเพิ่มกดให้แน่นๆนะคะ มีตัวมากินด้วยค่ะ มากินใบเขานะคะ เหมือนมากินนิดนึงแล้วเขาก็ไปค่ะ เพราะว่าใบก็มีความเผ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ สมบูรณ์มากเลย เพาะยากนะคะ ไม่ใช่เพาะง่ายๆ พอเพาะได้แล้วก็ต้องมาดูแลอีก ดูแลยากมากค่ะ กว่าจะโต อุปสรรคเยอะแยะมากมาย บางครั้งเพาะเป็น ยี่สิบ ต้นเหลือ สาม ต้นเองค่ะ นี่ค่ะ เราก็แหวกแหวกดินออกนะคะ เราก็จับต้นใส่เข้าไป แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็กดๆนิดนึง ให้รากเขาไม่เคลื่อนนะคะ ดินนี่จะเป็นดินก้ามปูนะคะ ผสมแล้ว เราก็พร้อมปลูกได้เลย เนี่ยต้นจะเยอะมาก กระถางไม่พอ เดี๋ยวต้องไปย้ายไปปลูกตรงกระถางอื่นด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาต้นที่สมบูรณ์มาปลูกก่อน ต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่อยไปเอาไปอนุบาลอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราแยกต้นที่พอจะปลูกได้ก่อนค่ะ ต้นที่สมบูรณ์มากๆ ต้นไหนที่เล็กเกินไปเราก็ไปอนุบาลก่อน โชคดีมากนะคะเนี่ยที่เพาะแล้วเปอร์เซ็นต์รอดนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไปต่างจังหวัดบ่อยไงคะ แล้วก็ลืมลืมไป บางวันกลับมาก็คือเหี่ยวแล้ว เราก็ต้องแบบรีบเอาเขามาแช่น้ำในกระมัง สัก สิบห้า นาทีแล้วก็ยกขึ้นให้เขาแบบดูดซับน้ำ เขาก็รอดนะ สิ่งที่เขาไม่ชอบคือน้ำขังอะค่ะ ถ้าน้ำขังดินไม่ระบายนานๆต้นเขาก็จะเหลืองค่ะ เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวต้นเล็กๆไปใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะ ไม่ทิ้งค่ะ เราได้มาแล้วเราก็มาดูต้นแล้วเราก็เรียงใส่กระมังนี้นะคะ แล้วเราก็รดน้ำค่ะ ช่วงที่ปลูกคือช่วงประมาณ ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ จะปลูกช่วงเย็นๆแดดร่มๆ กลางคืนต้นเขาจะได้พักและอาจจะโดนน้ำค้างแล้วอุณหภูมิไม่สูงมาก ต้นจะได้ฟื้นตัวเร็ว และอย่าเพิ่งโดนแดดนะคะ ให้ไว้ที่แสงแดดลมถ่ายเทได้สะดวกในที่ร่มนะคะ ไม่อยู่ในที่อับชื้นนะคะ ให้อยู่ในที่ร่มแสงผ่านถึงแต่ไม่ได้โดนแสงแดดโดยตรง ต้องบอกเลยว่าต้นนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแต่กว่าจะโตอีกก็ใช้เวลานานกว่าจะมีดอกนะคะ นี่คือต้น หกสิบ วันนะคะ หลังจากลงแล้ว หกสิบ วันจริงๆ และความสมบูรณ์ก็แต่ละต้นก็คือไม่เหมือนกันเลยค่ะ นี่เอามาให้ดูตัวอย่าง ห้า ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่อย่างนี้ แต่นี้ยังไม่มีดอกเลยนะคะ รอดอกอยู่ แต่ยังไม่มีดอกเลย ถ้าอยู่ในกระถางใหญ่เขาจะโตไวกว่านี้นะ นี่คืออยู่ในกระถางเล็ก เราเหมือนเราบีบเราบังคับ เอ่อ ต้นเขาให้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เขาเป็นโรคใบเหลือง อากาศร้อนมากเลยค่ะช่วงนี้ ถึงโดนแดดไม่เยอะแต่เขาก็ได้รับผลกระทบนะ ความสมบูรณ์นี่ไม่เหมือนกันสักต้นเลยเห็นไหมคะ